เวลามาบนดอยทีไรต้องเห็นน้องๆรวมกลุ่มกันเล่นแบบนี้ทุกทีเลย นี่คือการละเล่นของชาวม้งเป็นกิจกรรมยามว่างเรียกว่าลูกข่างทุกคนจะทำจากไม้ทั้งหมดเลยแล้วส่วนใต้ตูดเนี่ยก็จะมีตะปูด้วยเอาไว้ทรงตัว
เขาเรียก
จะบอกว่ามันเจ๋งมากทุกคนดูดิตอนน้องโยนเนี่ยคือเท่มากน้องโคตรเท่อะพอโยนไปเสร็จปุ๊บเราก็ต้องใช้ไม้ทรงตัวลูกข่างเพื่อที่จะให้ลูกข่างอยู่นานๆน้องเล่นแบบนี้เหมือนจะง่ายใช่ไหมพี่ก็เลยลองไปเลยทุกคนครั้งแรกคือกระเด็นเซนซ่านไปหมดเลยจากนั้นพี่ป๊อปก็ลองครั้งที่2พี่ป๊อปก็ลองครั้งที่3พี่ป๊อปก็ลองครั้งที่4โอ้ยพอเลิกเล่นจากนั้นพี่ป๊อปก็มีความคิดดีๆให้น้องๆทุกคนแข่งกันใครอยู่ได้นานที่สุดชนะเอาไปเลย20
พอ เห็น แล้ว และ
บาทน้องๆทุกคนคือจริงจังกันมากจริงๆแล้วเขามีกิจกรรมแข่งกันจริงจังเลยนะทุกคนถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูภาพท้ายคลิปแต่ตอนนี้น้องจริงจังสุดๆเลยถึงกับก้มลงไปเป่าเลยทุกคนยิ่งเป่าเราก็จะยิ่งอยู่ได้นานที่สำคัญเลยต้องดูที่หน้าดินทุกคนถ้าหน้าดินมันเรียบๆก็จะอยู่ได้นานมากน้องคนนี้คือชนะไปเลยเอาไปเลยครับ20
แต่ เอา
บาทขอบคุณน้องๆมากนะพี่มีความสุขมากแล้วก็ได้ความรู้เต็มไปหมดเลยก่อนจะไปก็จะให้ดูภาพการแข่งขันก่อนทุกคนเห็นไหมเขาแข่งขันกันจริงจังมากเลยผู้ยงผู้ใหญ่เล่นกันหมดเลยและที่เห็นเขาปากันอยู่เนี่ยทุกคนเขาปาของคู่แข่งถ้าปาไปแล้วแล้วลูกข่างของใครยังหมุนแล้วอยู่ได้นานที่สุดเนี่ยก็คือ
เอ๊ะ